สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Poke Saga นะครับ วันนี้มาแปลกหน่อยที่ผมอัดคลิป อัดเสียงเข้าไปด้วย แต่ว่า วันนี้เราจะมาเล่นกิจกรรมครบรอบ 9 ปีกัน ผมขี้เกียจเขียนสคริปต์ข้อความแล้วดิ ก็เลย อัดเสียงเอาง่ายกว่า ใครที่เพชรน้อย ช่วงนี้มันมีกิจกรรมส่วนคอแซกมาที่แบบได้เพชร ใครที่เป็นสายเติมอยู่แล้วเนี่ย ผมแนะนำให้เติมไว้เลยนะ ตุนไว้อย่างน้อยสัก 50,000 ถึง 100,000 เพชร เพื่อที่จะรอแลกของฟาร์มวันอังคารนี้นะครับ นี่ถ้าเกิดไม่มีวันอังคารนี้แลกของฟาร์มมา ผมก็คงจะข้ามกิจกรรมนี้เหมือนกัน ไม่ไหวเค็มเกิน ส่วนแรกของกิจกรรมก็จะเป็นการใช้ 500 เพชรจะได้สิทธิ์หมุน 1 ครั้งครับ มันจำกัดที่ 50 สิทธิ์ก็ประมาณ 25,000 เพชรครับ ของรางวัลก็เหมาะสำหรับคนที่เล่นเซิร์ฟใหม่ๆอะครับ หรือว่าแบบยังไม่ได้มี Master Ho-Oh แต่ถึงยังไม่มีก็อย่าหวังเลยครับว่ามันจะออก ให้เราหวังลงแค่ใบแม็กหรือว่า เศษชิปอะครับ ไม่ว่าจะลงใบแม็กหรือเศษชิปมันก็ค่าเท่ากันนะสำหรับคนเซิร์ฟเวอร์เก่าๆ เพราะว่า เราก็เอาชิป 60 อันไปแลกใบแม็ก 100 อยู่ดี ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ส่วนกิจนี้ก็จะเป็นการเติมเงินทุก200 เพชรจะได้การเดิน 1 ครั้งครับ มันจะมีค่าพรเมื่อค่าพรเต็มเนี่ย เต็ม 100 เราจะได้ของรางวัลที่แบบเป็นรางวัลแจ็คพอตครับ เราสุ่มอีกทีนะ แต่ว่าการหาค่าพรเนี่ย ตอนแรกผมก็เข้าใจว่าทุกการทอย 1 ครั้งเราจะได้ค่าพร 1 แต้ม แต่ว่าไม่ใช่ครับ วิธีการได้ค่าพรคือเราต้องเดินผ่านจุดเริ่มต้น ทุกการเดินผ่าน 1 ครั้งอะเราจะได้ 1 แต้ม แล้วก็หรือว่าเราจะลงจุด question mark ก็ได้ครับ มันจะมี รางวัลพิเศษก็คือเราจะข้ามไปอยู่จุดเริ่มต้นเลย เราก็จะได้ 1 แต้ม ซึ่งกว่าจะครบ 100 นี่ หมดกี่บาทล่ะ น่าจะสักประมาณ 50,000 ไหม เห็นมีคนเติม 15,000 ไปก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาได้หรือเปล่า แต่ผมเติมไปวันนี้เติมไป 1,750 บาทก็ได้มา 2 แต้มนะครับ โคตรเค็มเลย นี้เราก็มาต่อที่วันที่ 2 เจ็บไม่จำไง มันเพชรมันไม่พอ เพราะผมต้องดองเพชรไว้รอใช้ธันวาด้วยก็ต้องมีในอดีตสักประมาณ 300,000 ก็เลย จบที่วันนี้แล้วกัน แต่ถ้าเกิดมีคนลงแจ็คพอตได้นี่ พรุ่งนี้กับวันไหนวะวันจันทร์ก็อาจจะมาต่อให้นะ แต่ก็ไม่เห็นมีใครรีวิวเลยก็ เราอย่าเอาตัวเราไปเสี่ยงกับกิจกรรมจากเกมดีๆนี้เลยครับ เพชรก็ช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งผ่านใช้มาเล่นกิจนี้เลยครับ มันออกแค่ ทุกอย่างอะยกเว้นโฮโอ ส่วนกิจนี้ก็ ของแถมอะเนาะ ใครที่ลังเลอยู่ว่าแบบ เฮ้ย เราจะเล่นดีไหมก็ ถ้าส่วนตัวผมก็อย่าเลยครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราเติมเพชรก็มองว่าเป็น ของแถมดีกว่า เรารอไปแลกแบบอัพพลังช่วงกิจวันอังคารนี้ดีกว่า มันน่าจะบวกได้ประมาณ 7 ถึง 15 ล้านเลย ถ้าจะแลกแค่ของ speed ล้วนนี่ใช้ประมาณ 50,000 เพชรนะครับ แต่มันต้องเติม 1,500 บาทด้วยนะ แต่ถ้าเกิดเราไม่เติมเลยก็แลกเฉพาะพวกเลจิกับตุ๊กตาคูป้าก็อยู่ที่ประมาณ 50,000 เพชรเหมือนกัน หมดแล้ว ไปเจอกันวันอังคารนะครับ หรืออาจจะก่อนหน้านั้น ไม่รู้สิ